ตอนที่ สามพันห้าร้อยสิบเก้า ผู้อาวุโสยางหมอชื่อดัง ถูกขัดจังหวะผู้ดูแลคนนั้นพลันมีสีหน้าไม่น่ามองสักเท่าไหร่เขามองอินเชิงเตอคราหนึ่งยังคงฝืนยิ้มออกมา ผู้นำตระกูลอี หอร้อยพฤกษ์ของพวกข้าทำการค้าอย่างมีกฎเกณฑ์เสมอข้ามาบอกท่านทันทีที่เกิดเรื่องขึ้นเลยไม่ใช่หรือไรที่จริงอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ข้าอย่างไรเสียท่านก็มัดจำเงินมาครึ่งหนึ่งแล้วขอเพียงจ่ายเงินอีกครึ่งหนึ่งมาด้วยสมุนไพรวิญญาณกำนี้เป็นของท่านแล้วแต่ลูกค้าคนนั้นบอกว่ารู้จักท่านรู้ว่าท่านต้องการสมุนไพรวิญญาณจึงอยากพบหน้าท่านสักครั้งเพื่อต่อรองกับท่านสักหน่อยครั้นฟังดังนั้นอีเฉิงเต๋อมุ่นคิ้วเพียงกล่าวว่าจะนำสมุนไพรวิญญาณมาข้าต้องรีบกลับไปชัดเจนว่าเขาไม่อยากพบคนรู้จักอะไรนั่นสมุนไพรวิญญาณนี้เป็นสมุนไพรสำคัญที่หูยินหลิงต้องการแม้อีกฝ่ายจะเป็นคนรู้จักก็ไม่มีทางนำสมุนไพรวิญญาณนี้ไปจากเขาได้ดังนั้นจะพบกันหรือไม่ไม่สำคัญทั้งนั้นผู้ดูแลพันตอบรับเสียงหนึ่งหมุนกายไปนำสมุนไพรมาทว่าตอนเขานำสมุนไพรกลับมาแล้วข้างหลังกลับตามมาด้วยชายชราสวมชุดคลุมสีเทาคนหนึ่งคิดไม่ถึงเลยว่าจะพบเจ้าสักครั้งกับยากเย็นถึงเพียงนี้ชายชราคนนั้นเดินผ่านเข้ามาอย่างไม่สบอารมณ์สายตามองอีเฉิงเตอที่อยู่ในห้อง ปู่ผู้อาวุโสยางเป็นท่านได้อย่างไรท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เห็นผู้มาเยือนชัดเจนแล้วอีเฉิงเตออดตะลึงงันไม่ได้รีบคารวะอีกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งชายชราที่อยู่ตรงหน้าก็คือผู้โซยังหมอผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเขาไม่เพียงเป็นหมอที่ใครๆก็รู้จักยังเป็นเทพสมุนไพรมีเกียรติมีศักดิ์ศรียิ่งบนแผ่นดินใหญ่พื้นนี้ช่วงก่อนเขาพาครอบครัวไปขอให้เขาทำการรักษาให้คิดไม่ถึงเลยว่าจะเจออีกฝ่ายที่นี่ชายชราเดินเข้ามาพร้อมมือไพล่หลังเหลือบมองกองที่ผู้ดูแลวางลงบนโต๊ะ ข้าผู้ชราได้ยินว่าที่นี่มีหญ้าหัวใจสีเลือดจึงตั้งใจมาที่นี่ไม่คิดว่าจะได้ยินว่าสมุนไพรวิญญาณกำนี้ถูกเจ้าซื้อไปแล้วใช่ ข้าเร็วกว่าผู้โสยางก้าวหนึ่งบิดาข้ากำลังรอสมุนไพรวิญญาณกำนี้ดังนั้น ข้าจึงต้องขออภัยผู้โสยางจริงๆสมุนไพรวิญญาณนี้ข้าให้ท่านไม่ได้อีเฉิงเตอกล่าวขออภัยหากเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ช่างเถอะแต่นี่เป็นผู้โสยางต่อให้เขาปฏิเสธก็ต้องมีรอยยิ้ม ผิดใจ กับใครก็ได้แต่ไม่อาจผิดใจกับหมอที่อาจช่วยชีวิตเจ้าได้เมื่อได้ฟังวาจาเขาแล้วชายชรามุ่นคิ้วทันทีบิดาเจ้าใครบอกว่าใช้หญ้าหัวใจสีเลือดรักษาอาการของบิดาเจ้าได้ หญ้าหัวใจสีเลือดมีพิษคนทั่วไปไม่อาจกำจัดพิษของมันได้หากใช้หญ้าหัวใจสีเลือดที่ไม่ได้กำจัดพิษนั่นก็ถือว่าเป็นยาพิษถึงชีวิตเชียวชายชรากล่าวพลางส่ายหน้ามองเขาเจ้าก็ทำอะไรมั่วซั่วเพื่อบิดาเจ้าแล้ว หากเจ้านำหญ้าหัวใจสีเลือดไปใช้กับบิดาเจ้าบิดาเจ้าจะต้องกลับสู่สวงสวรรค์ภายในไม่ถึงครึ่งก้านธูปแน่นอนอีเฉิงเตอฟังจบพลันตกตะลึงเออนี่เป็นไปไม่ได้หูยินลิงที่ช่วยตรวจอาการให้บิดาข้าบอกว่าขอเพียงนำของสิ่งนี้กลับไปนางย่อมช่วยให้บิดาข้าฟื้นขึ้นมาได้นางรู้วิชาแพทย์ในเมื่อพูดเช่นนี้แล้วนางต้องมีวิธีแน่ๆแม้จะพูดเช่นนั้นแต่ในใจกลับว้าวุ่นอย่างอดไม่ได้หากคนอื่นพูดช่างเถิดแต่นี่เป็นผู้โสยางผู้โสยางเป็นใครกันบุคคลที่ผู้นำตระกูลทั้งหลายเห็นแล้วล้วนเข้าหาด้วยรอยยิ้มอยู่สามส่วน คนอย่างเขาไม่มีทางโกหกเพื่อสมุนไพรวิญญาณกำหนึ่งแต่ฮูยินลิงก็ดูไม่เหมือนคนหลอกลวงเช่นกันเออ ตอนที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบ อาจเป็นคนหลอกลวง อะไรนะฮูยินหลิง คนที่เจ้าบอกว่าตรวจอาการให้บิดาเจ้าเป็นสตรีอย่างนั้นหรือ ชายชราฟังแล้วพลันโมโหถลึงตามองอีเฉิงเตอ อีเฉิงเตอชะงักไปเล็กน้อย ใช่ข้าพบฮูยินหลิงโดยบังเอิญขณะเดินทางกลับ และเดินทางกลับมาด้วยกัน นางบอกว่ารักษาบิดาข้าได้ทำให้บิดาข้าฟื้นได้ ข้าจึงเตรียมสมุนไพรวิญญาณตามที่นางบอก เหลวไหล ก็แค่คำพูดสตรีทั่วไปคนหนึ่งเหลวไหลจริงๆ เขาตำหนิพลางจ้องมองอีเฉิงเตออย่างมีน้ำโห หมายความว่าเจ้าคิดว่าสตรีทั่วไปคนหนึ่งเก่งกาจกว่าเทพสมุนไพรอย่างข้าผู้ชราหรือ โรคที่แม้แต่ข้าก็รักษาไม่ได้สตรีเช่นนางจะรักษาได้อย่างไร เจ้าเองก็ไปเชื่อนางเสียได้เหลวไหลจริงๆ อีเฉิงเตอเก้ๆกังๆอยู่บ้างความจริงแล้ว เขาเชื่อว่าหูหยินหลิงรักษาบิดาเขาให้หายได้ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่า เขาคิดว่าหูหยินหลิงเก่งกาจกว่าผู้โซยางกันนั้น เมื่อนึกถึงหูหยินหลิงที่มั่นคงและมั่นใจ ในใจเขาก็เอ็นเอียงไปทางนางอย่างแท้จริง อย่างไรเสีย พวกเขาสองสามีภรรยาก็ไม่ใช่คนธรรมดา เห็นท่าทางโกรธเกรี้ยวของชายชราตรงหน้า เขารู้ว่าพูดต่อไปก็มีจะทำให้บรรยากาศอึดอัดมากกว่าเดิม อีกทั้งหูยินหลิงที่จวนยังคงรอสมุนไพรจากเขาอยู่ เขาคิดแล้วจึงกล่าวว่าผู้โสยางเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ท่านตามข้ากลับไปที่จวนเที่ยวหนึ่ง สุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรพบหูยินหลิงผู้นั้นแล้วย่อมชัดเจนเอง หากย่าหัวใจสีเลือดรักษาบิดาข้าไม่ได้จริงๆ ถึงตอนนั้นข้าจะมอบมันให้ท่านเป็นการขอโทษดีหรือไม่ เฮ้อ ผู้โสยางไพ่หลังพางแค่นหัวเราะเสียงหนึ่ง เขาก็คิดเหมือนกันว่า พูดกับเขาที่นี่ต่อไปไม่มีประโยชน์อะไรจึงตอบตกลงทันทีได้ ข้าผู้ชราอยากเห็นเหมือนกันว่าฮูหยินหลิงเป็นหมอมีชื่อเสียงเก่งกาจขนาดไหน โรคที่แม้แต่ข้าผู้ชราก็รักษาไม่ได้ มีหรือนางจะรักษาได้ไปนำทาง อีเฉิงเตอยิ้มหลังจากเขาเจียดยาและจ่ายเงินที่เหลือให้ผู้ดูแลแล้ว ก็ให้อีกฝ่ายจัดเตรียมสักเล็กน้อย ก็เป็นอันใช้ได้ ครั้นรับสมุนไพรวิญญาณบนโต๊ะแล้วค่อยนำทางผู้โสยางไปที่จวน หลังส่งคนทั้งสองออกไปแล้วผู้ดูแลก็ได้แต่ข่มความประหลาดใจเอาไว้ เขาหมุนกายเดินเข้าไปข้างในพลางคิดในใจว่า บิดาของผู้นำตระกูลอีป่วยหนักเรื่องนี้คนทั้งเมืองรู้ดี ได้ยินมาว่าใกล้ฝืนต่อไปไม่ไหวแล้ว ช่วงก่อนก็ยกตระกูล ไปขอให้ผู้โสยางทำการรักษาเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้ วันนี้กลับมาบอกว่ามีสตรีคนหนึ่งรักษาได้ คาดว่าน่าจะถูกหลอกแล้วกระมังเจ้าหอ ผู้โสยางไปตระกูลอีแล้ว เพิ่งตามผู้นำตระกูลอีไปผู้ดูแลกล่าวไปตระกูลอีแล้ว ช่วงก่อนผู้นำตระกูลอีเพิ่งไปขอผู้โสยางให้รักษาบิดาเขาไม่ใช่หรือ ใหญ่ไปแล้วเล่า เจ้าหอผู้นั้นถามด้วยความแปลกใจผู้ดูแล จึงเล่าเรื่องเมื่อครู่นี้ให้เขาฟังโดยละเอียด เอ๊ะ มีเรื่องพันนี้ด้วยหรือ ฮ่าฮ่าน่าสนใจทีเดียว เจ้าหอผู้นั้นยิ้มตอนนี้เองผู้ดูแลอีกคนหนึ่งเดินออกมา เจ้าหอผู้ดูแลลินผู้โซยางลืมนำสมุนไพรที่ซื้อไว้ไปด้วย ครั้นได้ฟังดังนั้นเจ้าหอก็ยิ้มออกมากำลังว่างไม่มีอะไรทำพอดี นำวัตถุดิบสมุนไพรมาข้าจะนำไปให้ผู้โซยางเอง จะได้ไปดูเรื่องสนุกด้วยเมื่อฟังจบ สองคนล้วนชะงักไปผู้ดูแลลินกล่าวว่าฮูยินลิงที่ผู้นำตระกูลอีพูดถึง อาจเป็นคนหลอกลวงได้ใหญ่เจ้าหอถึงอยากไปดูสักครา เจ้าหอดวงตาทอประกายเรื่องนั้นไม่แน่หรอก